จากร้านเล็กๆนะครับก้าวมาสู่อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่นะฮะมีสาขาทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดกว่า แปด สาขา
อืม
สร้างรายได้ปีละ สามร้อย ล้านบาท
ครับ
คุณแม่ครับ
อืมค่ะ
เริ่มแรกที่สร้างธุรกิจนี้ขึ้นมาตั้งใจว่ามันจะใหญ่โตแบบนี้ไหมครับ
เออ
อ๋อไม่อะค่ะแค่คิดว่าเอ่อให้มันมีให้ลูกน้องกินแล้วก็มีรายได้ช่วยสามีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ
อืม
้
มีให้ลูกน้องกินหมายความว่า
คือสามีทำอ่าประตูพวกโครงหลังคาเหล็ก
ครับ
ครับ
แล้วทีนี้พอทำกลางคืนนะคะหาของกินแถวนี้ไม่ค่อยได้
เริ่มต้นตอนนั้นมีกี่โต๊ะที่ร้านอะ
อ๋อมีอยู่แค่สองสามโต๊ะเองอะค่ะ
สองสามโต๊ะเอง
ค่ะ
ค่ะ
ไอ้หม้อไฟตอนนั้นมีมีกี่หม้ออะ
มีสามหม้อ
สามหม้อเอง
ค่ะมีสามหม้อ
อืมมี สาม หม้อ ก็คือ สาม เมนูที่เราเห็นเมื่อกี้เลยเห็นว่าสามีตอนนั้นแบบรายได้ไม่มั่นคงใช่ไหมคะ?
ค่ะค่ะ ขายประตู ค่ะขายประตูเหล็กเอ้ยทำประตูเหล็กอะค่ะแล้วก็ได้มาก็เป็นเช็คบ้าง
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็กว่าจะใช้ได้ก็เดือนหนึ่งมั่งสองเดือนมั่งมันก็ยัง
อืมเราก็เลยอยากจะหา
ต้องรออะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็เจอเด้งบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ๋อก็เลยคิดว่า
อืม
มันก็เลยลำบาก
อยากขายของเพราะว่าเป็น
ค่ะอยากขายของ
จะได้ช่วยสามีด้วย
ได้เงินสดทุกวันด้วย
ค่ะใช่ใช่
อ่าเหมือน
อ๋อ
ค่ะ
เพราะเราเคยขายของก่อน
กับว่าระหว่างที่คุณสามียังไม่ได้เงินรายรอบเดือนเนี่ยก็
ครับ
ค่ะ
เอาเงินเราไปช่วยจุนเจือก่อน
ค่ะ
อืม
อ๋อ
แล้ววันแรกเป็นไงคะ ขายได้ไหมคะ?
วันแรกขายได้พันเจ็ดอะค่ะ
เออ ฮะ
อุ๊ยถ้า
วันแรกขายดี
พันเจ็ดสมัยนั้นคือเยอะนะคะ
ค่ะ
แปลว่าแม่แป๋วนี่มีฝีมือทางทำอาหารอยู่แล้วป่ะฮะ
อืม
อืมไม่มีค่ะไม่มี
ไม่มีด้วย
ไม่มี
ไม่มี
เพราะว่าเป็นเป็นเด็กขายขายผักอยู่ตลาด
เหรอ
อื
แต่คุณแม่เป็น
ครับ
ม
คนทำอาหารอร่อยแต่
อืม
คะเรา
ไม่เคยฝึกกับคุณแม่
แต่เราก็ได้สูตรตรงนี้จากคุณแม่มาไหมคะ?
อ้าว
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่เลย
อันนี้เราทำขึ้นมาเอง
อ๋อ เราเริ่มขึ้นมาเลย
ใช่ค่ะ
โอ
ค่ะ
้
แต่เห็นว่าเปิดได้ สามสี่ วัน มีอุปสรรคใหญ่มาก
ค่ะ ใช่
ยังไงฮะ
ค่ะ
ค่ะ ยังไงคะ?
ก็พอดีมีมีรถเบนซ์อะนะคะ
รถเบนซ์
ค่ะ
ค่ะรถเบนซ์ขับมาจอดข้างๆร้าน
โอ๊ยลูกค้า
มากินแน่ๆ
ค่ะ
ราย
เออ
เลย
ใหญ่
ใช่
ลูกค้าสิ
ร้านเราดังแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
ค่ะก็เข้าใจว่าจะจะมาทาน
อ่า
ค่ะ
ก็เลยดีใจอ่ะแฟนก็เลยจะไปรับออเดอร์
โอ้แฟนมาเลยนี่นี่เดินถือ
ค่ะ ดูแลอย่างดี
ใช่
สมุดมาเตรียมจดเลย
ค่ะ
ปรากฏว่า
ปรากฏว่าเจ้าของที่เขาบอกว่าเออเนี่ยที่เนี่ยรู้ไหมว่าเป็นของใครแฟนก็ตอบไม่ทราบครับบอกเนี่ยของฉันน่ะ
เป็นเจ้าของที่นะมาโอ้
โอ้โฮ
เดี๋ยวต้องเล่าก่อนตอนแรกว่าที่มาเลือกที่ตรงนั้นน่ะ
โถเอ้ย เออเออ
อืมช่วงตั้งแต่เช้าถึงประมาณบ่ายสองเขาจะขายข้าวแกงขายก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่าง
คือ
อืม
เงี้ยค่ะ
ฮะ
เออ
เราก็เลยไปขอเขาขายว่าเออช่วงเย็นเนี่ยให้เรามาขายของยำยำข้าวต้มหน่อยได้ไหมเขาบอกว่าได้มาสิเราก็ก็ถามเขาว่าเออแล้วเจ้าของที่เนี่ยใครอ่ะเขาบอกเออไม่รู้นะก็ขายมาหลายปีแล้วอ่ะ
อ่า
ครับ
แต่ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของ
ออก
เดี๋ยวนะ เขาขายมา สาม ปี สี่ปีแต่ว่าพอคุณแม่ขายได้
ค่ะใช่ ไม่รู้
สาม วัน
อ่า
อ่าใช่
เจ้าที่เขามาเลย
รถเบนซ์มาปั๊บ
รถเบนซ์มาจอดเลย
ค่ะ
จากที่ฟรีกลายเป็นเขาคิดเท่าไหร่ครับ
ใช่
ค่ะ
เดือนละสามพันนะคะ
สามพัน
ถามจริงตอนนั้นมีชื่อมีชื่อร้านยัง
ยังค่ะยังไม่มีชื่อ
อ้าวแล้วลูกค้าจะจดจำร้านเรายังไงอะครับ
ค่ะ ก็ได้ยินลูกค้าคุยกับเพื่อน
เออ
เขาบอกหัวปลาหัวปลาช่องนนทรีอ่ะค่ะ
อ่านี่คือที่มา
เราก็เลยมาทำร้านเราเลย
ค่ะ
โอ้ง่ายจัง
ใช่ค่ะ
แล้วจากร้านเป็นเพิงเนี่ยนะครับ
อืม
เริ่มใหญ่โตเริ่มเป็นร้านที่มาได้ยังไงครับแม่
ครั้งแรกเลยเนี่ยเราไปทำเช่าอยู่สามปีนะคะ
สามปี
ค่ะ
พอหมดสามปีปุ๊บ เขาก็ ให้เราก็ไปทำสัญญาต่อคุณนายท่านเขาบอกว่าฉันจะให้เธอเปิดขยายขยายไปถึงถึงที่จอดซูบารุเลย
อา
ครับ
ท่านบอกว่าท่านให้เช่าอ่ะเดือนหนึ่งหมื่นหนึ่ง
อ่ะ อ๋อเพิ่มจาก
เราก็บอกว่า
สามพัน เนี่ยเป็นหมื่นหนึ่ง
ใช่
ค่ะ
เราบอกว่าเราไม่ไหวมั้งเพราะว่าเราเพิ่งจะขายมาสามปีเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเธอไม่เอา ฉันก็ไม่ให้ขาย พอไม่ให้ขายเนี่ยเราก็เลยต้อง
เออ
จำจำใจเอา
คือประมาณว่าอยู่ในภาวะที่
อืม
ใช่จำยอม
จำยอม อ๋อ
จำยอม
ก็เลยต้องลงทุนเพิ่มเลยใช่ไหมคะ?
ค่ะ
อ๋อ
ใช่ก็ขายมาแรกๆขายมาสามปี
ครับ
ครับ
ก็พอได้สักแปดแปดแสนเก้าแสนก็มาลงหมดเลย
อืม
ตอนนั้น
ทุนเท่าไหร่ก็ลงหมดตอนนั้น
ค่ะ
หมดเลย
เฮ้ย
หมดเลย
วัดใจเหมือนกันนะครับ
มันเหมือน
ค่ะ
ว่าถ้าเกิด
เทหมดหน้าตักนะครับ
หมดเลยค่ะ
ใช่
สุดท้ายพอขยายร้านใช้เงินแปดแสน
อืม
ค่ะ
แล้วคนก็ยังแน่นเหมือนเดิมไหม
ค่ะก็คนก็ยังแน่น
คนแน่นตลอด
ป่ะ
เริ่มประสบความสำเร็จจากร้านแรกแล้ว แล้วเราก็ขยายสาขาเพิ่มถูกไหม
ครับ
ค่ะแบ่งคนไปเพิ่ม
เรื่องของรสชาติอะครับเราจะคุมอะไรยังไงคุณภาพแต่ละสาขา
อ๋อคุณภาพเราจะต้องให้ให้ลูกน้องเนี่ยมาทำทำแล้วก็มาชิมอาหารแต่ละแต่ละสาขาจะได้ให้ให้เขาคงที่
อืม คุณแม่แป๋วนะคะ จะแบบซีเรียสเรื่องรสชาติมาก ใส่ใจมาก ๆแต่ก็เห็นว่ามีพลาดเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะใช่
ฮะ
คะ?
ค่ะก็มันก็ต้องมีบ้างอะแต่ให้มันน้อยที่สุดอะค่ะต้มบ๊วยเนี่ยอย่างแรกๆเราเลยอะหม้อหนึ่งเนี่ยเราจะใส่สี่เม็ดเรากินแล้วรู้สึกมันจะเปรี้ยวมากไปหน่อย
ยังไงคะ?
อ่าเปรี้ยว
เราก็เลยให้ลดเหลือลดไปหนึ่งเม็ด
ก็เหลือสามเม็ด
ให้เหลือสามเม็ด
ค่ะ
ครับ
ยังไงเอ่ย
แต่คนทำเขาเข้าใจว่าให้ใส่หนึ่งเม็ด
พอแม่แป๋วมาชิมโอ้ยตกใจไหมฮะทำไมมันเออมันจืดจริงๆ
อืม ค่ะ ค่ะต้องมาเข้าครัวดูว่าทำกันยังไงอะไรว่าเออ
ค่ะ
อืม
การคุมรสชาติเนี่ยว่ายากแล้วนะครับสิ่งที่สำคัญที่ต้องคุมกันเข้มข้นมากมันคือเรื่องของวัตถุดิบ
อืม
อย่างเช่นมะนาวอย่างเงี้ยเราก็ต้องใช้เป็นมะนาวแป้นเพราะมะนาวแป้นเนี่ยมันจะมีมีรสหอมของมะนาว
ค่ะ
ครับ
เห็นว่าเป็นมะนาวแป้นเมืองเพชรเท่านั้นด้วยแล้วมะนาวแป้นอันอื่นไม่ได้เหรอคะ?
ค่ะ ใช่ค่ะ ของของ ไม่ได้ค่ะ
เออ มะนาวอะเอามา
ใช่
ค่ะ
เทียบเทียบมาวางวางกันจากที่นู่นที่นี่อะไรยังไง บอกตรงผมก็ไม่รู้อะ เพราะว่ามะนาวก็คือมะนาวสำหรับผม
ค่ะใช่ ค่ะ
ครับ
คุณแม่แยกออกอะถามจริง
อ่าแยกออกค่ะเพราะ
เฮ้ยจริงอะ
ค่ะ
ว่ามันจับอยู่เรื่อยอะค่ะทำมา
อ่า
โอ๊ย
ตั้งแต่เด็ก
จับปุ๊บรู้มองปั๊บเห็น
ค่ะ
เฮ้ยเอาบอกตรงผมไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
เออไม่เชื่อ
อ่ะพิสูจน์ไหมครับ
เอางั้นจัดมาเลยฮะ
เปล่าล่ะ
เด็ก
ค่ะ ตอนนี้มะนาวมาอยู่ตรงหน้าคุณแม่แป๋วแล้วค่ะแต่ว่ามีมะนาวแป้นเมืองเพชรอยู่แค่หนึ่งลูก
ค่ะ
ลูกเดียว
ๆลูกเดียว
โอ้โหยากนะ
อาให้คุณแม่เลือกเลย
อืม
เล็งเบอร์ไหนไว้ก่อนไหมหรือว่าเบอร์ไหนที่ไม่ใช่
อันไหนคะ?
เบอร์ไหนที่ว่าไม่เอาแน่
อันเนี้ยไม่ใช่แน่นอน
หนึ่งสองนี่โอ้
ค่ะ
ๆไม่เอาเลย
โหนอกสายตาเลย
โอ้
ไม่ใช่เลย
ไม่จับเลย
ไม่จับเลย
ไม่
คุณ
เออ
จับเลย
แม่จับเบอร์สี่
อ่าค่ะ
อันนี้ใช่ไหมฮะ
เนี่ยมันแป้นค่ะ
ให้เปิดดูป้ายนะเบอร์สี่
เบอร์สี่เลยใช่ไหมคะ แต๊งแนง มะนาวแป้นเมืองเพชร โอ
เหรอเหรอ้
ต้องถามก่อนว่าคุณแม่ดูยังไงคะว่าเป็นมะนาวแป้นเมืองเพชร
นั่นดิ
มันจะแบนๆนะคะมันจะไม่กลมแบบนี้
นี่
อ๋อหนึ่งกับสองมันกลมเลย
ค่ะมันมันแบน ค่ะใช่
เออได้ความรู้แล้ว
อ
คุณแม่ครับแล้วทำไมื
ค่ะ
ม
เราต้องใช้มะนาวชนิดนี้ด้วยล่ะ
เวลาเราบีบออกมามันน้ำมันจะเหมือนกับน้ำนมแล้วก็
อ๋อ
อ๋อ
มันจะข้นแล้วมันมีกลิ่นหอมของมะนาว
มันจะข้น มีกลิ่นหอมด้วย
อื
ใช่ มีกลิ่นหอม
ม
นี่คือคุณภาพของวัตถุดิบนะครับที่ทางหัวปลาช่องนนทรีเนี่ยเรียก
ค่ะ
อืม
ว่าต้องเป๊ะ ขอโทษนะครับเห็นทีมงานข้อมูลมาบอกว่าในวัยเด็ก
อืม
แม่แป๋วนี่คืออ่านหนังสือไม่ออกเขียนไม่ได้
ค่ะใช่คือไม่ได้เรียนช่วงกลางวันที่เด็กเขาไปเรียนหนังสือกันอ่ะไม่ได้เรียน
เฮ้ย เอาแล้วทำอะไร
ได้แต่ขายของใช่
แล้วทำไมเราถึงนึกจะแบบอยากจะเรียนนะคะ
ก็มันมันอ่านเขียนอะไรไม่ได้อะค่ะ
ตอนนั้น
อืม
ได้แต่ของที่เราขายอะรู้สึกจะอายเพื่อนก็เลยต้องขอขอคุณแม่ไปเรียน
แล้วตอนนั้นแบ่งเวลายังไงคะ
แล้ว ขายจากตลาดเสร็จอะค่ะประมาณหกโมงครึ่ง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะโรงเรียนเขาเปิดประมาณประมาณทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่ง
โอ้ก็พอดีเลยมีเวลาครึ่งชั่วโมงก็เรียนเลย
ค่ะ ก็
วิ่งเลย
ก็เรียนเลยโดยไม่ต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
ค่ะ
โอ้แล้วในยุคนั้นสมัยนั้นแล้วตอนนั้นคุณแม่ก็ยังเด็กๆอยู่อะเนาะ
ใช่ ค่ะใช่
คือถ้าเราลองมองย้อนกลับไปในในตัวเราที่เราเป็นเด็กเราก็ต้องไปเล่นกับเพื่อนไปหาเวลาทำนู่นทำนี่ทำนั่นบ้างแต่คุณแม่ไม่มีเวลาตรงนั้นเลย
อืม อ๋อไม่มีเลยค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างอะ
มีความรู้สึกว่าความรับผิดชอบของเราอ่ะ
อืม
มันเยอะอยู่ค่ะเพราะว่าหลังจากหลังจากเราเรียนคุณแม่ก็เสีย
อืม โอ้โห
อื
ก็เลยต้องมาขายของเองเลย
ม
เป็นคนที่ต้องแบกภาระ
อื
ค่ะ
ตั้งแต่ในวัยเด็ก
ม
ใช่
แบบนี้เลยนะ
ค่ะ
ครับหลังจากนั้นพอพอคุณแม่เสีย
อืม
ค่ะ
แล้วแม่แป๋วก็มาพบรักกับพ่อกฤษ
อ๋อก็พบรับอยู่ที่โรงเรียนที่เรียนภาคค่ำอะค่ะ
อ๋อเรียนเรียนด้วยกัน
อ๋อ
น่า
เอา
อ่
รัก
ถึงแม้จะภาระหนักแต่ไปเรียนนี่ก็ถือว่าได้อะไรดีๆกลับมา
า พอหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยมีลูกๆทั้ง
อืม
เอามาสี่สี่ท่านด้วยกันเหมือนเป็นปมคุณแม่ในใจว่า
ค่ะ ใช่
ครับ
ฉันไม่ค่อยได้เรียนเต็มที่นัก
ไม่ได้
อืม
ลูกฉันทั้งสี่คนแม่แป๋วจัดการส่งไปเรียนเมืองนอกหมดเลยทั้งสี่คน
เรียนค่ะ ค่ะ
โอ
เหรอ
ค่ะเพราะว่าเราไม่ได้เรียนนะคะ
้
ครับ
ครับ
อืม
แล้วก็ให้ความรู้เขาแล้วก็อยากให้เขาเรียนได้ภาษาจีนด้วย
อืม อ๋อ
ตอนนั้นไปเรียนที่สิงคโปร์จบจากสิงคโปร์
อ๋อ
ก็ไปนิวซีแลนด์
ส่งสี่คนเรียนพร้อมกันเลยเลยครับ
สี่คนเลยพร้อมกันเลย
สมัยก่อนนี่
เฮ้ยโอ้โหแล้วเดี๋ยว
ค่ะ
ยี่สิบสามสิบปีที่แล้วมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะที่จะส่งลูกไป
นะ เออ
ค่ะ
เมืองนอกพร้อมกัน
ใช่ไหม อืม
แปลว่าเรื่องการศึกษาของลูกนี่แม่แป๋วให้ความสำคัญมากกัดฟันส่งลูกทั้งสี่ท่านเรียนจนจบเลย
ค่ะ
ครับ
เห็นว่าจบแล้วเนี่ยทุกคนก็มีความมุ่งมั่น
เฮ้ย
อืม
อยากจะมาช่วยคุณแม่
แต่แต่จบเมือง
ทุกคนช่วยแม่หมดเลยอ่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
นอกนะ
อืม
จบเมืองนอกเขาอาจจะมีความคิดอยากจะเปิดธุรกิจเป็นของตัวเองทำนู่นทำนี่ที่มันไม่ใช่ร้านอาหารก็ได้อันนี้คุณแม่ยอมรับมาซะดีๆบังคับหรือเปล่า
ครับ
ไม่ได้บังคับค่ะ
ฟังจากปากคุณแม่นะผมไม่เชื่อ
ไม่ไม่เชื่อใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ไม่คนไม่เชื่อใครง่ายๆ
<laughs> โอเค
เชิญคุณลูกเขามาพูดคุยกันเลยดีกว่าว่าเอ๊ะเขาอยากจะทำจริงหรือเปล่าอ่ะมาเลยครับเชิญเลยแนะนำให้รู้จักกันนะครับและนี่ก็คือคุณปลาครับสวัสดีครั
ครับ มาฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ โอ้โห
เชิญครับ
ลูกสาวลูกสาวคนสวย
เชิญนั่งก่อนเลยค่ะ
ค่ะ
อ่า
โอ้
เอา
คุณปลานี่เป็นคนที่เท่าไหร่ครับ
ปาเป็นคนสุดท้องค่ะคนที่สี่ค่ะ
คนสุดท้องซะด้วยโอ
สุดท้องเลยครับผมอื้ม
เมื่อกี้เราค้างกันเอาไว้
ครับ
เรื่องของความตั้งใจที่อยากจะมา ช่วยคุณแม่ทำร้านอาหาร
ค่ะ ค่ะ
ถามจริงโดนคุณแม่บังคับมาเปล่า
ไม่ไม่คือที่บ้านเลี้ยงมาแบบค่อนข้างจะฟรีสไตล์แต่เผอิญปาคิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของเราผูกพันกับธุรกิจนี้มาตั้งแต่เกิด
อืม
พอสัก เจ็ดแปด ขวบอ่านออกเขียนได้ปหนึ่งปสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ก็ก็เริ่มจดอาหารรับออเดอร์
อ่า
เช็คบิล
อืม
ทั้งสี่ท่านมาช่วยนะฮะก็เป็น
ค่ะ
ดีนะคะ
ไปด้วยดีปกติ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จนกระทั่งมาเจอวิกฤต
โควิด
โควิดห้ามนั่งทานที่ร้านเฮ้ย
ใช่ห้ามนั่งทานที่ร้านพอได้ประกาศปุ๊บก็ประชุมเลยค่ะ
ครับ
จะยังไงจะแบบปิดเลยหรือ Delivery ค่ะ
ยอดขายลดลงสักกี่เปอร์เซ็นต์พอ
เหลือยี่สิบลด
จากร้อยเหลือ
โอ้โห
แปด
ยี่สิบ
จากร้อยเหลือยี่สิบ
ใช่ค่ะ
ลดแปด
เหลือ
เหลือยี่สิบ
สิบ
น้อยลง
เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
พอมาถึงตรงนี้เราก็ต้องคิดต่อยอดถูกไหม
ฮะ
ค่ะ
จะมาเปิดเป็นร้านอาหารอย่างเดียวเออมันมันก็อาจจะเหมือนว่าไม่
ค่ะ
safe แล้วแล้วถ้าเกิดไปเจอกับวิกฤตที่มันหนักหนาสาหัสแตกลายธุรกิจ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ต่อยอดยังไงต่อฮะ
คือต่อยอดตัวพอวิเอ่อพอโควิดมาเนี่ยเราทำเอ่อแบรนด์ใหม่ชื่อว่าติดตู้ค่ะ
ติดตู้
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 ยังไง
เราติดอันเนี้ยไว้ในตู้เย็นเรา
อ๋อ
คือเป็นอาหารแช่แข็ง
เป็นเหมือนแช่แข็งเหรอคะ โอ
แช่แข็ง
แต่ว่าเป็น
้
แต่ของของสด
อาหารแช่แข็งที่ที่เป็นของสดที่ยังเขาเรียกว่าอะไรหมักปรุงเรียบร้อยแต่ยังไม่ได้
ค่ะ
อืม
ทำการสุกคือโยนทั้งถุงเนี่ยไปละลายน้ำร้อนก็ได้หรือว่าเวฟก็ได้
ค่ะ
อ๋อ
แล้วเราไม่ได้ใส่สารกันบูด
อยากจะเห็นนะคะมีมีให้เรา
เอออยากเห็น
มีมีตัวอย่างมาค่ะมีตัวอย่างมา
ดูไหมคะ อ๋อมีตัวอย่างอันนี้คือแบรนด์ติดตู้นะคะอาหารแช่แข็งนี่เลยทางนี้
ก็อันนี้แกงคั่วหอยขม
แกงคั่วหอยขม
ใช่ค่ะอันนี้หอยขมเนี่ยเราล้างตัวต่อตัวเลยค่ะเขา
ครับ
นี่
อ๋อ
ยากมันอยู่ตรงนี้ใช่ทรายมันพริกแกงก็ทำเองอย่างเงี้ยค่ะ
จะมีหอยขม แยกออกมานะคะอย่างนี้
สะอาดแน่นอน
ใช่ค่ะส่วนอันนี้หมูแดดเดียวค่ะ
ครับผม
มีหมูสะเต๊กด้วย
อันนี้หมูสะเต๊ะมีน้ำจิ้มให้เรียบร้อยค่ะ
คือคือทุกอย่างที่เอามาวางเนี่ยมันมันเหมือนว่าแช่แข็งมาไว้แต่เวลาเอาไปทำกินยังไงนะ
ทำสุก คือหนึ่งละลายละลายก่อนละลายมีสอง
ละลายก่อน
ค่ะ
วิธีก็คือคือโยนทั้งถุงเนี่ยเข้าน้ำร้อนได้เลย
อ่า
อ่ะหรือว่าเข้าไมโครเวฟ defrost ก็ได้
ผมสงสัยนี่อลังการเหลือเกิน
อ่ะ
โอ้นี่ตัวเบลอเลยอ่ะ
แล้วมันจะเหมือนเราจะทำเองเหมือนไหมฮะเนี่ย
ใช่อันนี้อาจจะต้องพึ่งน้ำมันเยอะนิดนึงตอนที่แบบ
ครับ
defrost เสร็จเราก็ตอนทอดอะค่ะใช่แค่ทอดอย่างเดียวกระพงทอดราดน้ำปลาอันนี้เอาไปราดค่ะแล้ว
ทอดอ่า ครับ
อ่า
ก็มีน้ำจิ้ม
เราจะหาซื้อได้ที่ไหนบ้างครับ
ค่ะ ช่องทางนะคะ Line แอดก็แอดติดตู้
ค่ะ
ที ไอ ดี ที โอ โอ หรือว่าจะไปตามสาขาของหัวปลาก็ได้
เรียกว่าหัวปลาหม้อไฟนะคะไม่หยุดพัฒนาเลยนะคะมีแบรนด์ติดตู้และยังขยายไปเรื่องจัดเลี้ยงนอกสถานที่อีกใช่ไหมคะ
ค่ะใช่
ค่ะ
นี่
ค่ะ
โอ
นี่นี่นี่ชุด้นี้เลยหรือเปล่าครับ
ค่ะชุดนี้เลยค่ะอันนี้จาก Hug Catering ค่ะใช่ค่ะ
เป็นแบรนด์ใหม่อันหนึ่ง
อีกแบรนด์หนึ่งใช่
ครับผม
ค่ะ
ค่ะที่แตกออกมาค่ะ
ยังไงบ้างเอ่ย
ก็ทั้งโต๊ะเนี้ยค่ะอยู่ที่อ่าใช่ทั้งโต๊ะนี้อยู่ที่
ทั้งตัวนี้เลยนะ
สองพันแปดร้อย ค่ะ
สองพันแปด
แต่ว่าข้าวผัดเนี่ยจะมีสิบ สิบถ้วย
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 โอ
ใช่แล้วก็
้
add on ขนมหวานอีกสามร้อยค่ะ
ค่ะ
ไอ้ไอ้เส้นนี้สามร้อย
เส้นนี้สามร้อยค่ะใช่จะไปแช่ค่ะ
อ๋อทั้งหมดเนี่ยจะไปเสิร์ฟถึงที่บ้านเลย
จัดได้ที่บ้านของลูกค้าเลยค่ะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอาหารของหัวปลา
ครับ ครับ
ฮะ
นะคะและอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นเหมือนอาหารไทย
อืม
มีอย่างเนี้ยอันเนี้ยหัวปลาไม่มีเนื้อปูหลนอย่างเงี้ยค่ะใช่อย่างเงี้ยไก่ซอสมะขามหัวปลาไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ ได้เห็นถึงการ แตกลายแต่ละสาขาของการทำธุรกิจเนาะคือเรามองภาพต่อไปของหัวปลาหม้อไฟช่องนนทรียังไง
สำหรับร้าน original อะค่ะจริงๆมันเขาเขามีตัวตนของเขาอยู่แล้วถ้ามีพื้นที่ลงได้ภายในกรุงเทพเพิ่มเติม
อืม
ก็จะไป
ครับ
ประมาณนี้ค่ะอันนี้คือของหัวปลา
อ่าฮะ
เนยแอบรู้มาสายมูอย่างเราต้องรู้ค่ะ
ครับ
อ่ะ
เขาบอกว่าโลโก้ของที่ร้านนะคะมีที่มาที่ไปด้วยนะ
อ่า
จริงๆหม้อไฟมาจากเมืองจีนเพราะฉะนั้นเป็นศาสตร์
อืม
โอ
คนจีนจะมีเหรียญ้จีนนะคะเห็นไหมกลมๆสองสองกลมอ่ะมันจะ
อ่า
อืม
เป็นเหมือนเหรียญเงินเหรียญทองเงี้ยค่ะแล้วก็มีดาวห้าดาวค่ะ
ครับ ไอ้ดาวห้าดาว
ดาวห้า
ใช่
นี่ยังไง
ดาวหมายถึงอะไรคะ
ห้าดวงเหมือนเลเวลของเราอะค่ะก็เหมือน
อ่า
ห้าด
ห้าดาว
เป็นระดับห้าดาว
าว โอ้โห
ใช่ค่ะแล้วก็มีไฟชุดช่วงชัชวาลเป็นควันพุ่งขึ้นมาทำให้เราเสริม
อ่า อ่า
ค่ะเขาบอกว่า
พลังอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยมีฐานด้วย
ข้างล่างอะค่ะเป็นเส้นฐาน
ค่ะ
ครับ
เราจะต้องทำใหญ่กว่าหม้ออะค่ะ
อ๋อ
ให้ดูมั่นคงแข็งแรง
เพื่อ เพื่อใช่ค่ะฐานหลังบ้านเรามั่นคงแข็งแรง
อ่า
เรียกว่า
โอ้โห
ทุกทุกเม็ดเอาทุกเม็ดจริงๆนะฮะ
ทุกเม็ด เด็ดจริงๆค่ะ
ถามแม่แป๋วนะฮะเริ่มจากวันแรกที่เริ่มมีสามหม้อมาวันนี้เป็นธุรกิจยักษ์ใหญ่กว่าสามร้อยล้านบาทต่อปีคิดว่าที่เราเติบโตมาได้ถึงจุดนี้เป็นเพราะอะไรครับแม่
ความมุ่งมั่นมากกว่าค่ะเราจะต้องทำทำเพื่อให้ชีวิตเราดีขึ้น
มีคำสอนอะไรของคุณแม่แป๋วไหมที่เราฟังแล้วโอ้โหมันใช่เราต้องจำมาใช้บริหารต่อไป
คนที่จะทานหรือคนที่จะกินในในธุรกิจของเราอะทำให้เหมือนเป็นคนในครอบครัวทาน
อืม อ๋
อื
อื
ม
อ
ม
รักเขาเหมือนคนในครอบครัว
ใช่ใช่ไม่ว่าจะแต่ละอันที่ออกไปหรือทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
ถ้าถ้าเราใส่ใจกับคนในครอบครัวขนาดไหนเราก็ควรจะใส่ใจกับลูกค้าขนาดนั้น
อื มแล้วเมื่อกี้คุณปาบอกว่าค่อนข้างแบบอยู่เมืองนอกเนาะห่างกัน
ค่ะ
เออเออ
ก็เลยอยากจะให้แบบคุณปาพูดถึงคุณแม่หน่อยค่ะ
เออ
พูดถึงคุณแม่หน่อยว่า
คุณแม่เหรอคะ
ครับ
คุณแม่คุณแม่เป็นผู้หญิงอดทนมากคนหนึ่งด้วยวัยเราอะเราเรามาเราก็สบายแล้วเนาะใช่ไหมคะทีเนี้ยเราเราไม่ได้ผ่านความลำบากความยากลำบากตรงตรงจุดนั้นมาเสมอเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่จะเวลาเรานั่งกินข้าวหรือนั่งคุยกันเขาก็จะมีมีโอกาสหลายๆครั้งที่ท่านจะเล่าเรื่องความหลัง
ครับ อืม
ให้ให้เราฟังให้เราเหมือนปลูกฝังเข้าไปในจิตใจของเราอะค่ะว่าเขาลำบากแค่ไหน
ครับ
อย่าอย่าสุรุ่ยสุร่ายนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นคุณแม่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับสำหรับปาค่ะใช่
อืมน่ารักมาก
เอาแล้วคุณแม่ล่ะครับมีอะไรอยากจะบอกคุณลูกไหม
ค่ะ
ก็อยากจะบอกเรื่องอาหารเพราะว่าอาหารเนี่ยเราทานยังไงเราก็ต้องต้องต้องปฏิบัติกับลูกค้าอย่างนั้น
ครับ
ครับ
เพราะว่าการกินเนี่ยคนกินเนี่ยจะรู้เลยว่าอาหารที่ทานเข้าไปเนี่ยมีคุณภาพหรือเปล่า
นี่
อืม
เรียกว่าเรากินยังไงก็
ก็จะเน้นว่าให้มีมาตรฐาน
ให้ลูกค้าแบบนั้นเลย
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ใช่
อืมวันนี้ครับทางบ้านดูรายการเรานะฮะนอกจากจะได้ข้อคิดทางธุรกิจกำลังแรงบันดาลใจกำลัง
เอาล่ะ
ค่ะ
ใจนะฮะอีกอย่างที่แน่นอนเลย หิวแน่นอนครับ
ใช่
ค่ะ
ให้คุณปลาครับแม่แป๋วฝากร้านหนะครับว่าถ้าใครอยากจะชิมหัวปลาช่องนนทรีไปที่ไหนได้บ้างครับ
ค่ะ
ค่ะก็ถ้าในกรุงเทพนะคะก็จะมีที่พระรามสามค่ะ
ครับ
อืม
ศรีนครินทร์
ครับ
ค่ะ
ค่ะบางนาตราดรามอินทราค่ะ
ค่ะ
แล้วก็นครอินทร์แล้วในห้างก็มีเมกะบางนาค่ะ
ค่ะ อา
ส่วนที่โคราชก็จะเป็นสามแยกปักค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดโคราชค่ะ
อา
โอ้โห
ค่ะ
สะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วถ้าไปทานก็แจ้งหน้าร้านว่าดูรายการเศรษฐีป้ายแดงมาได้
จัดไปครับผม
โอ้
อา มี
สิบ
ได้ได้
ส่วนลดให้
เปอร์เซ็นต์
ได้แล้ว
ด้วย
ค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งเดือนมีนาค่ะ
อา
เอาคุณผู้ชมฮะสำหรับวันนี้นะครับผมว่าเราได้ข้อคิดดีๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของความอดทนความมุ่งมั่น
ที่สำคัญนะคะ อย่าประมาทกับความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นนะคะ ถึงแม้วันนี้นะคะ หัวปลาหม้อไฟช่องนนทรีเนี่ยจะประสบความสำเร็จแล้วนะคะ แต่เขาก็ไม่หยุดพัฒนาต่อเนื่องเลยค่ะ
ครับและเป็นอีกหนึ่งต้นแบบของเศรษฐีเมืองไทยเนี่ยทำให้เรารู้ว่าความสำเร็จนั้นไม่ได้มาง่ายๆนะครับวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญทุกคนมากนะครับ
ขอบคุณทั้งสองท่าน
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
ไม่แน่ครับว่าเศรษฐีคนต่อไปอาจจะเป็นคุณ
ติดตามเรานะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาดี สี่โมงเย็น
กับรายการเศรษฐีป้ายแดง
ดูก่อนรวยก่อนครับวันนี้เราทุกคนขอลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสัดีค
บ
สวัสดีครั่
ะ
บ